เคยไหมครับเวลาเราอ่านบทความเกี่ยวกับการพัฒนาเกมหรือไปฟังสัมมนาตามงานต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาเกมเนี่ยเราก็จะมีคนมาเล่าให้ฟังว่าการทำเกมมันแพงมันมีค่าใช้จ่ายอยู่หลายสิบล้านบาท นักศึกษาบางคนอาจจะเคยได้ยินอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญบางคนออกมาพูดด้วยซ้ำว่าเกมที่นักศึกษาใฝ่ฝันที่จะทำอยู่เนี่ย ไม่ได้ใช้เงินน้อยๆเลย บางทีอาจจะต้องมากถึงหลายล้านบาทเลยทีเดียว ที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยคือเกมที่ดูเหมือนจะง่ายๆของนักศึกษาบางคนเนี่ย อาจารย์ยังอาจจะประเมินให้ถึงหลัก30ล้านบาทเลยด้วยซ้ำ คือในตอนที่ผมยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการทำเกมไม่ได้เข้ามาวงการเนี้ยเป็นนักพัฒนาเกมตรงนี้ ผมก็ได้ยินอะไรแบบนั้นมาตลอด ว่าแบบไอเกมออนไลน์นี้ลงทุนหลายสิบล้านไอเกมมือถือนั้นก็แบบราคาหลายล้านบาทกว่าจะทำออกมาเสร็จได้เนี่ยแถมเวลาที่ต้องทำให้เสร็จนั้นก็ สั้นมากด้วยไม่งั้นเงินจะไม่พอ ผมเคยเชื่อมาตลอดเลยว่าถ้าเราทำเกมของตัวเองเนี่ย เราก็ต้องทำงานหาเงินให้ได้ในจำนวนมากที่ดูเหมือนว่าผมจะไม่มีทางเอื้อมถึงได้ หรือไม่ผมก็ต้องไปหานักลงทุนที่ใจดีหรืออยากจะลงทุนในสายเกมจริงๆถึงจะได้ทำเกมของตัวเอง ผมอยากจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ย มันไม่ได้ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นเสมอไปครับ ในฐานะคนที่เคยทำมาทั้งหมด4เกมแล้วก็เกมล่าสุดก็ทำกำไรได้พอสมควร ผมอยากจะให้ประสบการณ์และเรื่องราวของผมช่วยเหลือผู้ฟังตอนนี้ได้เข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในการสร้างเกมเกมหนึ่งขึ้นมาครับ โดยเฉพาะกับการสร้างเกมของตัวเองขึ้นมาเกมหนึ่ง หัวข้อในวันนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอให้คนที่กำลังคิดอยากจะทำเกมอยู่ก็คือค่าใช้จ่ายในการพัฒนาเกมขึ้นมาสักเกมหนึ่งครับ มาถึงเรื่องแรกแล้วก็คำถามที่ทุกคนอยากได้คำตอบก่อนดีกว่า พัฒนาเกมเกมหนึ่งขึ้นมาเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่กันแน่ต้องมีเงินหลายสิบล้านบาทจริงไหม คำตอบง่ายๆสั้นๆเลยครับอาจจะเกินแต่ก็อาจจะไม่ มันขึ้นอยู่ว่าเกมที่เรากำลังพัฒนากำลังสร้างอยู่เนี่ยเป็นเกมแบบไหน แต่โดยส่วนมากเกมในระดับอินดี้ของทีมเล็กๆเนี่ยไม่น่าจะใช้ถึง10ล้านบาทหรอกครับ ก่อนอื่นผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องเกม M.A.S.S. Builder ที่ทาง Vermillion Digital ของทีมผมที่กำลังพัฒนากันอยู่ตอนนี้ M.A.S.S. Builder เริ่มพัฒนาอย่างจริงจังในเดือน 11 ปี 2017 ครับ โดยเรามีการระดมทุนในเดือน 3 ปี 2019 และวางจำหน่ายจริงๆในเดือน 9 ปี 2019 ซึ่งถ้านับเวลาจริงๆแล้วก่อนที่ M.A.S.S. Builder จะวางจำหน่ายในรูปแบบ Early Access เนี่ย พวกเราใช้เวลาพัฒนามันอยู่ประมาณ 1 ปี 10 เดือน รู้ไหมครับว่าเงินทุนจริงๆที่เราใช้ในการพัฒนาเกมเนี้ยเกมในฝันของเราเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ จากวันที่เริ่มพัฒนาจริงๆจนถึงวันที่วางขายเลยนะในรูปแบบ Early Access เนี่ย M.A.S.S. Builder ใช้เงินประมาณ3ล้านบาทครับ ใช่แล้วครับคือเราใช้ประมาณ3ล้านบาทเท่านั้นซึ่งเป็นตัวเลขที่แตกต่างจากตัวเลขที่ผมเคยรับทราบมาตลอดเลย ถ้าถามว่ายังสูงอยู่ไหมมันก็ยังสูงอยู่นะไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเงินล้านที่ใครๆก็หาได้หรือมันหาได้ง่ายๆซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณญาติมิตรสหายทั้งหลายที่ให้กู้ยืมตั้งแต่ก้าวแรกนะ ต้องเข้าใจก่อนด้วยว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ใช้เลี้ยงคน8คนเป็นเวลาเกือบ2ปีจนเราทำเกมให้ได้ถึงระดับที่พร้อมจะเอาออกมาขายครับ ถ้าลองคิดตามนี้ดูก็จะพอเห็นได้ว่าถ้าเราลดจำนวนคนหรือลดเวลาที่ใช้ในการพัฒนาลงมาได้เราก็จะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงคือหลักๆเลยครับค่าใช้จ่ายในการพัฒนาเกมเกมหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันคือ fixed cost คือไอ้ค่าใช้จ่ายที่มีอยู่ตลอดทุกเดือนเนี่ยแหละครับหนักสุดแล้ว คือค่าโปรแกรมค่าโต๊ะค่าเก้าอี้ค่าคอมพิวเตอร์พวกนี้มันจ่ายรอบเดียวจบยิ่งเดี๋ยวนี้พวก Engine สำหรับการใช้ทำงานอย่าง Unreal หรือ Unity เนี่ยค่อนข้างที่จะฟรีด้วยซ้ำแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์ license ในการใช้โปรแกรมต่างๆที่จำเป็นจริงๆเนี่ยก็มีแพ็กเกจอะไรที่มันราคาถูกออกมาให้เราได้จับจ่ายใช้สอยกัน แต่ค่าใช้จ่ายทุกเดือนเช่นค่าเช่าออฟฟิศค่าจ้างพนักงานเนี่ย มันจะค่อยๆทับถมลงไปทุกเดือนจนมันทะลักจนมันล้นจากสิ่งที่เราคาดคิดไปตอนแรก ในกรณีของพวกผมทีม Vermillion เนี่ยตอนนี้เรามีอยู่8คน เนื่องจากเกือบทุกคนเป็น founder ที่ไม่ค่อยจะห่วงเรื่องเงินเดือนเท่าไหร่เพราะว่าเราอยากทำเกมของเราให้เสร็จให้สำเร็จแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเกมของเราขายได้ พวกผมก็พูดได้เลยว่าผมรับเงินเดือนกันประมาณเด็กจบใหม่นะครับ ถ้าคิดง่ายๆตอนนี้บวกกับค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าเช่าตึกออฟฟิศเนี่ยก็ตกเดือนละประมาณแสนกว่าบาทเท่านั้นครับ แต่นี่ที่ทำได้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเพราะว่าพวกเราเป็นทีมอินดี้เล็กๆที่มีความสนิทสนมกันที่เราไม่อยากให้มีใครมาลงทุนแล้วก็เอาไอเดียที่ไม่ได้เกิดจากพวกเราเองมายัดใส่เกมของเรานะครับ อ่ะจบเรื่องส่วนตัวของเรามาที่การประเมินค่าใช้จ่ายกันดีกว่า ค่าใช้จ่าย Fixed Cost ที่อาจจะเพิ่มเข้ามาในการทำเกมทั้งหลายเนี่ยตรงนี้บอกเลยว่าเกมแต่ละประเภทมันมี Fixed Cost ที่ไม่เท่ากันอยู่ เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงคือเกม PC อย่าง M.A.S.S. Builder ซึ่งเราจะใช้เป็นฐานค่าใช้จ่ายนะเพราะว่าสำหรับผมมันเป็นรูปแบบเกมที่ง่ายที่สุดที่เราจะเริ่มมองการสร้างเกมจากอะไรที่มันพื้นฐานอย่างเกม PC ในรูปแบบ Single Player หรือทำ Multiplayer ในทีหลัง คือ Fixed Cost อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาได้ง่ายที่สุดเลยครับคือเงินเดือนพนักงานเฉพาะทาง อย่างเช่น Back End Programmer ที่เราพูดถึงกันไปใน episode ก่อนหน้านี้ครับ เกมที่จะต้องมีการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการเล่นแบบ multiplayer หรือเล่นหลายคนในระดับสูง เช่นพวกเกมออนไลน์ขนาดใหญ่ MMORPG หรือเกมที่มีระบบ Microtransaction ซื้อขายของด้วยเงินจริงเนี่ย มันจะต้องมีฐานข้อมูลออนไลน์ มีการเก็บข้อมูล เก็บ ID อะไรต่างๆ พวกนี้ คือยังไงเราก็สมควรที่จะมี Back-end Programmer Back-end Developer ตรงเนี้ย มาช่วยงานทางด้านนี้ คือยังไงเราก็ขาดเขาไม่ได้ครับ แล้วเงินเดือนของ Back-end เนี่ย เท่าที่ผมทราบมานี่ก็สูงพอสมควรเลย อีกอย่างที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมาทุกเดือนเลยก็คือค่าเซิร์ฟเวอร์ครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับ การทำเกมออนไลน์เนี่ย มันจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ที่มี bandwidth ไว้รองรับผู้เล่นจำนวนมากที่ออนไลน์พร้อมกัน เพื่อรับส่งข้อมูลจำนวนมากพร้อมๆกันได้ ให้ไม่มีการกระตุก ไม่มีการข้อมูลสูญหายอะไรนะ ซึ่งค่า bandwidth เนี่ยแหละครับที่แพง และจะแพงมากขึ้นไปอีกถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มี bandwidth สำหรับรองรับการส่งข้อมูลระหว่างประเทศได้ คือถ้ารับส่งข้อมูลแค่ในไทยก็ราคาหนึ่ง ถ้าออกนอกด้วยเนี่ยก็จะเป็นอีกราคาที่ทวีคูณกันขึ้นไปเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่ามี2อย่างนี้แล้วงบจะบานปลายทะลักไปจนถึงขั้นต้องใช้หลายสิบล้านบาทนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยที่ทีมของผมทำเกมออนไลน์ไทยชื่อ Blast Breaker Online เนี่ยเราก็ใช้เงินไม่ถึง10ล้านบาทเหมือนกัน ผมไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขได้นะ แต่คือตอนนั้นเราทำอยู่ประมาณ3หรือ4ปีเนี่ยแหละ ทีมก็ประมาณ12คน แต่โดยรวมแล้วตอนนั้นก็ใช้ไม่ถึงครับ นอกจากนั้นเรายังต้องมีค่าการตลาดที่ต้องจ่ายหนักพอสมควรเลยด้วย ซึ่งอันนี้หลายคนอาจจะมองว่าเป็น variable cost คือเป็นค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปตามแต่ละงานเนี่ย แต่ว่าในกรณีของผมเนี่ยเราจะนับเป็นงบประมาณรายเดือนเลยครับ เพราะว่าสำหรับการทำเกมที่ต้องมีการอัปเดตตลอดเวลา เช่นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือเนี่ย เราควรจะกันงบไว้ทุกเดือนในการทำการตลาดหรือทำการโปรโมทเกมของเราเรื่อยๆในการอัปเดตทุกครั้ง พอพูดถึงเกมมือถือแล้ว สิ่งที่อยากจะให้ทราบก่อนเลยก็คือว่าเกมมือถือไม่ได้ใช้บุคลากรที่แตกต่างจากการทำเกม PC เท่าไหร่เลย ฉะนั้นแล้วพื้นฐานเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายพอๆกันครับ ไอ้ที่เราเคยได้ยินมาว่าเกมมือถือทำแป๊บเดียวเสร็จค่าใช้จ่ายน้อยเนี่ย จริงๆถ้าเราทำเกม PC ที่ใช้เวลาเท่าๆกันดีไม่ดียังจะถูกกว่าด้วยซ้ำครับ เพราะว่าในกรณีของเกมมือถือแล้ว ค่าการตลาดที่หนักมากๆเนี่ยแทบจะกลายเป็นเรื่องจำเป็นไปแล้วที่จะทำให้เกมสามารถขายได้และสร้างกำไรให้กับนักพัฒนาเกมได้ เราจะไม่ไปพูดถึงพวกโคตรเกมดวงดีที่ทำง่ายแต่ได้ตังค์แบบ Angry Birds หรือ Flappy Birds นะครับ คือถ้าเราลองมองดูใต้ชื่อพวกนั้นเนี่ย มันจะมีซากศพของเกมอีกร้อยพันหมื่นแสนเกมที่ไม่ประสบผลสำเร็จอยู่ ซึ่งอันนี้ผมได้เรียนรู้ด้วยตัวเองเลยคือตอนทำเกม mobile เนี่ยว่าเมื่อเกมเราจะออกแบบมาดีขนาดไหนหรือดีในสายตาเราขนาดไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกมเราไม่ทำการตลาดและไม่มีใครรู้จักเนี่ยก็แทบจะไม่มีคนเล่นเลย ยิ่งสมัยนี้เราเห็นเกมเจ้าดังๆลงทุนกับการตลาดอยู่เยอะมากด้วยเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นประมาณ 50% ของค่าพัฒนาเกมแต่ถ้าสมัยเนี้ย ตัวเลขตรงนั้นพุ่งขึ้นไปสูงมากเลยครับได้ยินข่าวเกมมือถือใหม่ๆของญี่ปุ่นที่ลงทุนแบบร้อยล้านพันล้านเยนอยู่ไหมล่ะนั่นแหละมันลงทุนกันเยอะมาก นั่นหมายความว่าถ้างบน้อยเราก็จะแย่งพื้นที่การตลาดได้น้อย แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมในงบน้อยมันก็ยังทำได้อยู่ครับแต่เราจะได้ค่าตอบแทนกลับมาน้อยเท่านั้นเอง นั่นอีกสาเหตุหนึ่งที่หากเราเข้าไปทำงานในบริษัทพัฒนาเกมขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ เราจะได้พบกับทีมที่เอาไว้สำรวจการตลาดก่อนสร้างเกมขึ้นมาเพื่อที่จะปรับแก้แผนพัฒนาเกมและปรับตัวเกมตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มพัฒนาด้วยซ้ำเพื่อให้มันสามารถป้อนเข้าปากของผู้เล่นป้อนเข้าสู่ตลาดได้ ซึ่งอันนั้นเป็นหัวข้อใหญ่ข้อหนึ่งเลยไว้เดี๋ยวไว้พูดกันวันหลังแล้วกันวันนี้ขอเรื่องงบอย่างเดียวกัน แล้วเราควรจะทำยังไงดีเพื่อลดงบลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงมาเพื่อไม่ให้มันบานปลายใช้เงินหลายสิบล้านบาทในการสร้างเกมขึ้นมาหรือบางทีก็แบบแค่ไม่กี่ล้านบาทเนี่ยในฐานะคนที่ไม่มีใครให้กู้ยืมหรือลงทุนกับเราจริงๆอะนะ ตลอดเวลาเกือบ10ปีที่ทำเกมมาเนี่ยครับทำให้ผมค้นพบมาตรการและเครื่องมือต่างๆที่จะลดงบลงไปได้เยอะอยู่ครับ อย่างที่ผมได้พูดไปค่าใช้จ่ายส่วนมากมาจากเงินเดือนพนักงานล้วนๆหรือแปลกันง่ายๆเลยก็คือยิ่งใช้เวลาทำเกมนานเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแพงเท่านั้น ฉะนั้นแล้ววิธีการจัดการตรงนี้ก็คือการซื้อเวลาครับ อย่างในทีมของผมนั้นมี 3D Artist อยู่คนเดียวซึ่งถ้าจะให้เขาทำทุกอย่างที่เป็นงาน 3D ของเกมผมเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้นอนแน่ๆสิ่งที่พวกเราทำคือหาโปรแกรมที่น่าจะช่วยเราได้ใช้เวลาศึกษาทำความเข้าใจมันแล้วนำมันมาใช้งานกับเกมของเราให้ได้ ไองานที่คุณจะใช้เวลาหลายเดือนทำก็กลายเป็นว่าเสร็จได้ภายในเวลาไม่กี่วันเลยแหละครับ ตัวอย่างเครื่องมือที่เราซื้อมาใช้งานอยู่ตอนนี้ก็มี Houdini มี World Creator ในกรณีของงาน Level Design ที่ช่วยให้เราสร้างฉากขนาดใหญ่ในเกมของเราได้ด้วยระบบ Procedural Generation แล้วเราก็เอามันมาจากการตกแต่งต่อแทนที่จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาจากศูนย์ ก่อนหน้านี้ที่เราทำเกมออนไลน์เราก็ซื้อระบบอย่าง Photon Engine ซึ่งเป็นตัวจัดการระบบ Multiplayer ของตัวเกมเช่นการสร้างห้องระบบแชทระบบพูดคุยผ่านเสียงรวมๆแล้วก็คือการสร้าง session ให้คนเล่นเข้าไปอยู่ร่วมกันเพื่อทำอะไรสักอย่างมาใช้งานแทนที่จะเขียนระบบตรงนั้นด้วยตัวเองทั้งหมด มันก็ช่วยให้ทีมงานของเราสามารถไปทำส่วนอื่นได้โดยไม่ต้องมาเสียเวลาทำเรื่องพวกนี้เลยแหละครับ อีกวิธีที่จะลดค่าใช้จ่ายลงมาได้สำหรับนักพัฒนาเกมที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเลยคือการตัดตำแหน่งบริหารออกไปให้ได้มากที่สุดครับ ลดลำดับขั้นในการสั่งงาน ถ้าเป็นรูปแบบของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะจริงที่เราต้องมีคนพวกนี้อยู่ เพราะคนเยอะก็ต้องมีการบริหารจัดการงานให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้ทำงานร่วมกันได้ดี แต่ในกรณีของทีมเล็กๆแบบของผมเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นเท่าไหร่ที่เราจะต้องมีหลายขั้นหลายลำดับทำให้มันเหมาะสมกับทีมของเราดีกว่า ไม่ต้องไปพยายามทำตามระบบหรือสร้างผังองค์กรขึ้นมา เพราะว่ามันจะเป็นการมีบุคลากรที่ทำงานบริหารทั้งที่ตัวทีมก็ไม่ได้ใหญ่พอที่จะดูแลบริหารกันเองไม่ได้ และจะเป็นการสิ้นเปลืองงบลงไปกับเงินเดือนที่จะเพิ่มมาในหลายๆตำแหน่งบริหารงานเหล่านี้ อย่างเช่นทีมผมที่มีพนักงานนั่งอยู่ 8 คนด้วยกันอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ย ผมเชื่อว่าแต่ละคนคุยกันได้แบบไม่ต้องผ่านใคร หันหน้าคุยกันแล้วก็บริหารงานกันเองได้ โดยมีคนคุมหลักคนเดียวสำหรับทุกสายงาน ไม่ว่าจะเป็นงานด้านโปรแกรมหรืองานด้านอาร์ตครับ สำหรับแบบที่ปรึกษาอะไรเงี้ย จริงๆก็สำหรับทีมเราคือการไปอ่านไปหาข้อมูลตามเอกสารตามฟอรัมต่างๆ หรือจากการสอบถามโดยตรงกับผู้ที่คิดว่าเราช่วยได้นะ ที่แบบ เขาจะสามารถให้คำตอบตรงนี้กับเราได้ ซึ่งตอนนี้หากใครยังศึกษาอยู่หรืออยู่ในก้าวแรกๆของการพัฒนาเกม หรือแบบมีอะไรอยากจะคุยกับการพัฒนาเกมเนี่ย สามารถเข้ามาคุยกับนักพัฒนาเกมในไทยได้ใน Discord กลุ่ม Game Developer Virtual Meetup นะครับ ก็ขอ plug in นิดนึง ก็ถ้า search ไปใน Facebook ด้วยชื่อนั้นก็จะเจอกลุ่มที่ ทั้งผมทั้งผู้พัฒนาเกมในไทยจำนวนมากเนี่ยนั่งคุยกันอยู่ตลอด มาถึงตรงนี้จะเห็นได้ว่าหลายๆเกมที่ผมทำมาทั้งเกมออนไลน์เกม PC เกมมือถือนั้นไม่ได้ใช้เงินเกิน 10 ล้านบาทเลยสักเกม ตรงนี้เลยเป็นความคิดผมว่าการพัฒนาเกมเนี่ย มันไม่ต้องใช้หลัก 10 ล้านเพื่อทำเกมดีๆที่ขายและทำเงินได้จริงขึ้นมาเกมนึง หรือเกมที่ขายในตลาดโลกออกมาหรอกครับ ผมยังเชื่อว่าถ้าเราเตรียมตัวมาดีทำเกมออกมาได้ดีจริงๆเนี่ย แล้วก็เอามันออกสู่ตลาดได้เนี่ยสุดท้ายแล้วเกมมันก็ยังขายในตัวของมันเองได้อยู่ ยิ่งในกรณีของเกม PC ด้วยแล้วยิ่ง คิดว่าไม่ยากเลยครับ แต่ถ้าเป็นเกมมือถือก็ยากหน่อยนะ คู่แข่งเยอะ โอเค ถ้าในกรณีของการทำเกมสเกลใหญ่หรือบริษัทใหญ่ มันก็น่าจะเกิน 10 ล้านได้แหละ แต่ผมคิดว่านั่นมันก็เรื่องปกติ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับจำนวนพนักงานแล้วก็เวลาที่ใช้แต่มันก็มีวิธีที่ทำให้งบไม่บาน แล้วก็ทำเกมมาได้สำเร็จครับ ผมเชื่อว่าเกมง่ายๆแบบพวกเกม RPG สมัยก่อนหรือเกมแนว RPG Maker Horror เนี่ย ใช้ค่าทำไม่ถึงล้านหรือไม่ถึงหลัก10ล้านหรอกครับดีไม่ดีแค่ เป็นจำนวนประมาณแสนกว่าบาทก็อาจจะเสร็จออกมาแล้วก็ขายได้ด้วยซ้ำยิ่งถ้าทำคนเดียวหรือทำกับเพื่อนอีกคน2คนอะไรเงี้ย แถมช่วงนี้ผมก็เห็นอยู่ว่าในกลุ่มนักพัฒนาเกมไทยก็มีงานนักศึกษางาน thesis อะไรที่ดูดีดูดีออกมาเยอะอยู่ ผมก็เชื่อว่าโปรเจกต์พวกนี้เป็นโปรเจกต์ที่ถ้าเอาไปสานต่อทำเป็นโปรเจกต์อินดี้ทำกับเพื่อนไม่กี่คนเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช้เงินเยอะขนาดนั้นหรอกครับถ้าอย่างไรอยากศึกษาเพิ่มเติมหรือมีคำถามอะไรก็ ทักมาได้เสมอในเพจใต้คอมเมนต์หรือทาง Twitter หรือทาง Discord ก็ได้ครับ ก็ตามนั้นแหละครับถ้ายังไงไว้เจอกันคราวหน้าอีกทีกับผมนนทวัฒน์ธนเกียรติไกรสำหรับ episode ที่2นี้ก็หมดแค่นี้สวัสดีครับ